สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน TOYPLA รีวิวนะครับผมและครั้งนี้นะครับจะพิเศษนิดนึงนะครับผมนำโมเดลนะครับที่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับมา review ให้ชมกันนั่นก็คือ toylaxy นั่นเองนะครับใครที่เล่นโมเดลหรือติดตามงานโมเดลเนี่ยก็จะทราบดีนะครับว่า toylaxy เนี่ยเขามีผลงานอะไรออกมาแล้วบ้างนะครับและในตอนนี้นะครับเขามีผลงานชิ้นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้เลยนะครับและผมได้รับมา1ตัวนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับ I am Iron Man นะครับ ตัวนี้เป็นท่าตอนดีดนิ้วนะครับเป็นท่าที่แบบเสียสละสุดๆของ Iron Man นั่นเองนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่เห็นไหมครับซีลอย่างดีเลยผมกะว่าจะแกะแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าตัวนี้รายละเอียดเป็นยังไงพื้นผิวเป็นยังไงการลงสีเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเจาะลึกให้ฟังทีละส่วนไปเลยนะครับส่วนสำหรับครั้งนี้นะครับถ้าใครดูจนจบคลิปนะครับผมจะมีโค้ดส่วนลดให้นะครับสำหรับซื้อสินค้าใน toylaxy นั่นเองนะครับผมสามารถเอาโค้ดนี้นะครับพิมพ์ลงไปในเว็บไซต์นะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับจะมีส่วนลดให้นะครับผมได้กันไปแบบฟรีๆเลยส่วนใครนะครับที่ชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็กำลังดูว่าเจ้าตัวนี้นะครับออกมาแล้วเนี่ยจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับดูคลิปนี้ให้จบครับรับรองว่าได้คำตอบแน่นอนก่อนที่จะไปดูกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอให้ดูกล่องก่อนครับกล่องสวยงามมากๆครับเป็น premium box ที่ดีไซน์มาดีสุดๆเลยนะครับเป็นสีดำตัดกับสีทองแล้วก็มีตัว Iron Man นะครับเด่นๆเลยตรงนี้เลยนะครับชัดเจนมากนะครับผมด้านข้างเขียน Iron Man นะครับผมด้านหลังนะครับมีบอกรายละเอียดมี Facebook มีช่องทางการติดต่อนะครับผมแล้วก็มีโมเดลที่เป็นสเกลเต็มนะครับแบบนี้ด้านข้าง Iron Man เหมือนเดิมนะครับด้านล่างก็เป็นรายละเอียดของบริษัทนั่นเองนะครับผมและด้านบนนะครับเป็นโลโก้ของ toylaxy นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับแพ็กเกจมาอย่างดีเลยนะครับติดไว้อย่างแน่นหนานะครับถ้าเป็นมือ2นะครับรู้เลยว่าตัวนี้จะต้องโดนแกะไปแล้วแต่ตัวนี้ยังไม่ได้โดนแกะนะครับเดี๋ยวเราจะดูพร้อมกันนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวผมขอแกะเลยนะครับเปิดฝาเลยครับตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ค่อยๆแกะนะครับเพราะไม่งั้นอาจจะดึงตรงส่วนกล่องตรงนี้ขาดได้นะครับผมอยากแนะนำเลยว่าให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ากล่องก็ limited ตัวของโมเดลก็ limited ด้วยเหมือนกันนะครับผมเปิดกล่องมานะครับสิ่งแรกที่เจอคือ การ์ด Iron Man นะครับ การ์ด Iron Man สวยมากนะครับเป็นแบบ พิมพ์นูนต่ำมาด้วยแล้วก็เป็นแบบเคลือบเงามาด้วยตรงนี้นะครับ นี่ สวยๆตรงนี้สวยครับ ด้านหลังนะครับเป็นแบบบอกว่าเป็นตัว limited เลยบ่งบอกชัดเจนมากคือตรงนี้ครับของผมได้เลขที่63นะครับคือช็อตแรกเลยนะครับที่หลังจากเปิดกล่องมาเนี่ยเห็นการ์ดปุ๊บด้านหน้าด้านหลังเห็นรายละเอียดเนี่ยคือรู้เลยว่า toylaxy เนี่ยตั้งใจนะครับทำโมเดลออกมานะครับให้ดีสุดๆนะครับเพื่อแฟนๆนั่นเองนะครับคือตรงนี้ผมประทับใจมากนะครับชอบมาก สวยๆนี่ชิ้นแรกนะ จากนั้นนะครับ ด้านในมีอะไรบ้างครับ ตรงนี้คือ ตรงนี้เป็นตัวเหมือนแบบ แผ่นรอง1ชั้นนะครับก่อนที่จะเจอโมเดลแล้วก็เป็นตัวเสียบการ์ดด้วยนะครับผมมาต่อตรงนี้ครับไฮไลท์ของเราครับ ดึงออกมาเลย ชึบ ปึ๊บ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  อ่ะ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ ตัวโมเดลครับ แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับนี่มีพลาสติกนะครับกันด้านบนด้านล่างแล้วก็ด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นแบบโปร่งเอาไว้นะครับกันกระแทกได้นะครับนี่ เวลากระแทกก็ไม่โดนตัวหุ่นนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับไม่โดนนะครับ นี่ด้านบนด้านล่างก็มีบล็อกไว้ให้แล้วนะครับ นี่อย่างนี้บล็อกไว้ให้แล้วรับรองว่า ไม่มีทางเสียหายแน่นอนนะครับ คือทั้งแพคเกจจิ้งทั้งอะไรเนี่ยครับดูใส่ใจมากนะครับตรงนี้ดีสุดๆชอบจริงๆเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ มาดูที่ตัวโมเดลกันบ้าง ห่อมาให้อย่างดีครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมค่อยๆแกะก่อนนะครับ ปึ๊บแกะออกมาแล้ว เอาถุงออกนะครับ ดูจากด้านหลังก่อนเลยดีกว่า โอ้โห สวยมากนะครับ จากที่ผมเห็นคือแบบ อยากพูดเลยตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปพูดกันในหัวข้อแต่ละหัวข้อดีกว่านะครับว่ารายละเอียดสีสันการลงสีการทำต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับว่าเจ้าตัวนี้ครับมีคะแนนเท่าไหร่กันบ้างครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมจะขอพูดในแบบภาพรวมรายละเอียดต่างๆทั้งหมดเลยนะครับและก็ความคุ้มค่าที่เราจ่ายไปนะครับว่าคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับและผมจะให้ คะแนนผลสรุปในตอนสุดท้ายเลย ใครนะครับที่กำลังต้องการเจ้าตัวนี้อยู่นะครับและกำลังตัดสินใจอยู่ดูคลิปนี้เลยครับรับรองว่าได้คำตอบแน่นอน ห้ามพลาดแม้แต่ช็อตเดียวเพราะผมจะอธิบายให้ละเอียดที่สุดเลยนะครับสิ่งแรกที่ผมจะขอพูดก่อนเลยก็คือเรื่องของฐานของเขานะครับฐานของเขาเป็นการจำลองไดโอนะครับในสถานการณ์ตอนนั้นที่อยู่ในภาพยนตร์นะครับถ้าใครนึกภาพออกก็คือ Iron Man เนี่ยจะนั่งอยู่บนซากปรักหักพังของตึกของพื้นดินอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จำลองออกมาได้แบบใกล้เคียงนะครับดูดีมากนะครับพื้นผิวเนี่ยจากที่ผมสัมผัสดูนะ ไม่ได้เรียบนะ พื้นผิวไม่ได้เรียบนะครับพื้นผิวจะออกสักๆหยาบๆนิดนึงนะครับให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เป็นดินจริงๆนะครับเป็นพื้นผิวหินพื้นผิวแบบปูนที่แบบว่าพังอะนะครับ แล้วก็เป็นแบบแท่งเหล็กตรงนี้เก็บรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะครับมีซอกหินซอกอะไรต่างๆนะครับจากที่ผมดูตอนนี้นะผมพยายามจะหาว่า มีสีเลอะเปื้อนตรงไหนไหมนะครับตอนนี้เอาแค่ฐานก่อนนะ อันเนี้ยขอพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับแบบไม่อวยกันเลยนะครับที่ผมดูเลยนะก็เก็บรายละเอียดดีนะ แจ๋วเลยอ่ะ ไม่มีตรงไหนนะครับที่รู้สึกว่าให้สีแล้วแบบ มันเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วรู้เลยว่าตั้งใจทำมากๆเลยอะครับ อันนี้แค่ฐานนะส่วนใหญ่อะคนมักจะคิดว่าฐานเนี่ยมันไม่สำคัญกับงานโมเดลนะครับแต่จริงๆแล้วอะคุณเชื่อไหมว่า ฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวโมเดลเนี่ยสวยงามเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับยิ่งฐานสวยตัวโมเดลสวยอยู่แล้วนะครับมันจะยิ่งทำให้งานชิ้นนั้นนะดู perfect มากๆนะครับฐานโอเคครับสำหรับผมผ่านเลยนะครับด้านล่างนะครับมีบอกว่า Avenger Endgame Iron Man นะครับลิขสิทธิ์จาก Marvel นะครับ Toylaxy เป็นผู้ผลิตนะครับผม บอกรายละเอียดเรียบร้อยแต่ว่าด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นฐานเรียบๆนะเพราะว่าถ้าทำขรุขระรายละเอียดอะไรมาเนี่ยมันก็อาจจะแบบตั้งได้ไม่เนียนแต่นี่คือตั้งเนียนเลยนะครับเรียบๆเลยนะครับผม ฐานนะครับผมว่าผ่านเลย work ขอเริ่มจากส่วนหัวกันเลยครับ ส่วนหัวนะครับ ทรงผม เนียบมากนะครับก็สไตล์การดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นในแบบฉบับของ toylaxy อยู่แล้วนะครับสวยมากนะครับผมเนี่ยเก็บรายละเอียดดีก็คือ ทำสีเนี่ยมีไฮไลท์ผมด้วยนะครับตรงช่วงหน้าตานะครับ ผมพยายามจะดูว่ามีตรงไหนเลอะหรือเปล่านะผมกำลังหาข้อติอยู่ไม่มีนะครับ ตาก็เก็บเนียบมากนะครับ หนวดเคราฟันนะครับ แม้กระทั่งเลือดตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยในกล้องนะดูตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ เลือดนะครับรอยเลือดที่ไหลลงมานะครับ ก็แบบ คมมากเส้นคมกริบเลยนะครับ เก็บรายละเอียดดีมากอะ มาถึงช่วงตัวนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ เป็นสีแบบชุดเกราะจริงๆ ให้ความรู้สึกว่าเป็นเหล็กจริงๆนะครับ ตรงนี้เป็นรอยเกราะแตกนะครับ ด้านในเป็นแผงแบบแผงไมโครนะครับ ก็เป็นแบบจุดๆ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 เก็บรายละเอียดได้ work มากนะครับ ให้ความรู้สึกว่ามันรอยแตกจริงๆนะ แล้วก็มีรอยแบบ Battle Damage นี่ครับ เป็นจุดๆ แต้มๆนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ เกราะพัง ตรงนี้เป็นรอยที่ว่า อัญมณีนะครับ เผาไหม้ร่างกายของโทนี่สตาร์กนะครับ เผาไหม้ชุดเกราะนะครับ สวยมากนะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดดีสุดๆเลยนะครับ สีด้านในเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับ จริงๆแล้วการลงสีในซอกเล็กๆอย่างเงี้ยค่อนข้างยากเหมือนกันนะ เพราะว่าขนาดเรา ทำกันดั้มอ่ะ ใช้ปากกาตัดเส้นนะครับ ลากลงในร่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีพลาด มีหลุด มีแพลดออกมาบ้างใช่ไหม แต่อันนี้คือเก็บเนียบเลยนะครับ ดูดีมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นรอย Battle Damage นะครับ สมจริงสุดๆนะครับ สวยมากเลยนะครับ อัญมณีนะครับ ทั้งหมด 6 เม็ดนะครับ สีเขียว ม่วง ฟ้า แดง ส้ม เหลือง ถูกต้องนะครับ ตำแหน่งเป๊ะมากนะครับ ชุดเกราะแม้กระทั่งตรงนี้เห็นไหมครับ รายละเอียดเล็กน้อยเห็นไหมครับ ตรงนี้จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นแบบ แบรนด์อื่นๆ หรือโมเดลอื่นๆ อะไรประมาณนี้ เขาก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ มันเป็นรายละเอียดที่แบบว่า มันเป็นจุดบอดอะนะครับ แต่อันนี้เขาก็ใส่มาให้ด้วยเห็นไหมครับ นี่เล็กๆน้อยๆก็ต้องมีนะครับ ถือว่าเป็นรายละเอียดที่แบบว่าควรจะมีเลยแหละ ตรงนี้นะครับ รอยแตกก็เป็นจุดๆ เหมือนเป็นแบบแผงวงจรด้านในนะครับ ให้ความรู้สึกว่าเป็นแผงวงจรด้านในจริงๆนะครับ เก็บรายละเอียดดีมากนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาว่าตรงไหน มีเลอะเปอะเปื้อนไหมนะครับ มีแบบออกนอกกรอบไหมอะไรประมาณนี้นะ จากที่ผมดูนะ ไม่เจอนะ ไม่เจอเลย คือตรงเนี้ยที่ผมหาว่า มีตรงไหนเปอะเปื้อนไหม สีไม่ครบ สีเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทาง toylaxy เนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าได้งานที่ไม่สมบูรณ์นะครับ คุณสามารถเดินเข้าไปที่ช็อปเขาได้เลย เดินเข้าไปที่สตูได้เลยนะครับ แล้วก็ชี้จุดเลยนะครับ เขาจะแก้สีใหม่ให้นะครับ เอาให้แบบเนี้ยบเลยนะครับ หรือถ้ามันเปอะเปื้อนหรือเลอะเทอะมากๆเนี่ย เขาจะเคลมตัวใหม่ให้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับ toylaxy นะครับ ใส่ใจลูกค้าสุดๆนะครับผม ส่วนใหญ่นะที่ผมจะเห็นว่างานไม่เนี้ยบจะเป็นช่วงคอ นะครับแต่อันนี้ช่วงคอก็สีไม่เลอะนะไม่ออกนอกกรอบนะครับ คือตอนนี้ผมกำลังหาข้อติของโมเดลตัวนี้อยู่นะครับว่ามีตรงไหนที่ พลาดไปบ้างนะครับ แต่ จากที่ดูแล้วนะครับยังไม่เจอเลยนะครับเนียนมากเนียนจริงตัวนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับถ้าใครไม่สามารถจ่ายเต็มได้นะครับทาง toylaxy นะครับบอกว่าสามารถผ่อนได้ด้วยนะครับผม 0% 3 เดือน 6 เดือนก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับใครที่อยากมีโมเดลสวยๆแบบ limited ไว้สักหนึ่งตัวนะครับสามารถผ่อนได้ด้วยนะไม่มีที่ไหนทำนะครับโมเดลแบบผ่อนได้เนี่ยผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนี่แหละครับและสำหรับใครนะครับที่ดูคลิป ทอยพาจนจบนะครับและสนใจอยากจะซื้อจริงๆนะครับผมก็มี ส่วนลดให้นะครับสำหรับซื้อสินค้าของ toylaxy นะครับผมแจกทุกคนครับให้แบบฟรีๆไปเลยนะครับผมสำหรับผมนะตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ลงสีด้วยมือทั้งหมดนะครับและเป็นตัว limited ด้วยนะครับมีเลขกำกับบอกนะครับ มีใบการันตีให้แบบนี้นะครับ ในราคา 1,990 นะครับ สำหรับผมถือว่า คุ้มมากนะครับในโมเดลที่แบบเป็นสไตล์แบบ ดีไซน์ใหม่ลงสีเองใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างแบบนี้นะครับ ซึ่งราคาเนี้ยสำหรับผมอะถือว่าไม่แพงนะ ถ้าเป็นงาน handmade นะครับส่วนใหญ่เนี่ยงานที่เป็นงาน handmade หรืองานที่แบบว่าเป็น limited จริงๆในราคานี้มันไม่ค่อยมีนะครับขั้นต่ำนะถ้าเป็นแบรนด์ต่างประเทศ ผมเชื่อเลยว่ามีไม่ต่ำกว่า 3-4 พันแน่บางทีอาจจะแบบ 5,000 ถึง 10,000 ไปเลยก็มีนะครับแต่ถ้าในสเกลประมาณนี้ ที่ผมเคยเจอเลยนะประมาณ 3-5 พันอย่างต่ำนะอันนี้คืออย่างต่ำนะครับราคาเนี้ยถึงแน่นอนเป็น limited งาน handmade ด้วยนะครับแต่เนี้ยในราคาแค่ 1,990 เองที่สำคัญผ่อนได้ด้วยนะครับ มันจะมีที่ไหนดีเท่านี้อีกคงหาไม่ได้อีกแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจจริงๆนะครับลอง เข้าไปที่ toylaxy นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับจะเข้าไปที่เพจของเขาสามารถติดต่อสอบถามพูดคุยได้ทั้งหมดนะครับทางทีมงานเขาพร้อมจะตอบคำถามเราทุกข้อเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับคะแนนเต็ม5ดาวนะครับ จากที่พูดมาทั้งหมด ไม่ต้องเดาแล้วครับว่าให้เท่าไหร่ให้5ดาวเต็มไปเลยครับแจ่มขนาดนี้จัดไปครับและนี่นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผมเท่านั้นนะครับผมสามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของท่านได้นะครับส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับชื่นชอบการ review โมเดลอะไรประมาณนี้นะครับสามารถกดไลค์นะครับกดแชร์รวมถึงกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับผมและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะอัพลงเรื่อยๆเนี่ยก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะนำตัวโมเดลสวยๆแบบนี้นะครับ มา review ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ